วิธีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ที่จะมาถึงวันที่ 11 พฤษภาคม 68 เลือกนายกเทศมนตรี และก็สมาชิกสภาเทศบาลครับผม สามารถตรวจสอบได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ หรือจะตรวจสอบผ่านทางการติดป้ายประกาศในหน่วยเลือกตั้ง ในแต่ละเขตพื้นที่ของท่านก็ได้ครับผม วิธีการตรวจสอบผ่านมือถือไม่ยากครับ หลายพื้นที่จะใช้ลำดับในการมีสิทธิ์เลือกตั้งในรายชื่อ ใช้ลำดับในการที่จะแจ้งตอนที่เลือกตั้งนะครับผม อันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ผ่านทางแอปทางรัฐนะครับผม บางท่านก็จะใช้แอปทางรัฐ บางท่านก็สามารถกดลิงก์ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ในคลิปนะครับ ส่วนวิธีการตรวจสอบผ่านแอปทางรัฐไม่ยากท่านผู้ชมครับ เราก็ไปที่แอปทางรัฐของเรานะครับผม แอปทางรัฐนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยท่านผู้ชมครับ แล้วก็ครับการเข้าสู่ระบบนั่นก็คือจะไปในส่วนของบริการนะครับผม ไปที่ส่วนเมนูบริการตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็กดที่เลือกตั้งนะครับผม แล้วก็ตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็กรอกเลขประชาชน 13 หลักเข้าไปครับ แล้วก็กดค้นหา ก่อนกดค้นหาถ้าขึ้นว่ายืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์ก็กดตัวนี้ก่อนนะครับ ยืนยันคุณเป็นมนุษย์ก่อน กรอกเลขประชาชน 13 หลัก แล้วก็กดค้นหานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างครับผม ก็จะบอกว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตใด หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ แล้วก็สถานที่เลือกตั้ง ลำดับชื่อในบัญชีรายชื่อครับ นี่เป็นตัวอย่างท่านผู้ชม ก็คืออาจจะ capture หน้าจอนี้ไว้เพื่อที่จะใช้ในการไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ตอนที่เราไปเลือกตั้งนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูที่รายชื่อ หรือจะดูรายชื่อที่ติดป้ายประกาศอีกครั้งก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเมนูการแจ้งสิทธิ์นะครับ เหตุไม่ไปเลือกตั้งได้ด้วยครับผมว่าสามารถแจ้งในก่อนวันเลือกตั้ง 7 วัน แล้วก็ระหว่างหลังเลือกตั้งอีก 7 วัน ในช่วงของการแจ้งว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเหตุใดท่านผู้ชมก็อยู่ที่เมนูแอปทางรัฐ เช่นเดียวกันครับ ก็สามารถแจ้งได้ท่านผู้ชม โอเคมากเลยนะครับ สามารถใช้งานกันได้เลยแอปทางรัฐมีประโยชน์ นอกจากนี้แอปทางรัฐยังใช้ในการเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันด้วย ณ ปัจจุบันก็ยังใช้เช็คในการเช็คสิทธิ์ว่าท่านได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทหรือไม่ด้วย สถานะเป็นแบบใด ตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ท่านใดที่ติดปัญหาในการเข้าใช้งานแอปทางรัฐ ก็สามารถใช้แอปไทยดีในการเข้าสู่ระบบได้ครับผม เพราะว่าแอปไทยดีก็เป็นแอปของกรมการปกครองที่จะสามารถดูข้อมูล บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็เอกสารสำคัญทางราชการได้สำหรับตัวเรานะครับ โอเคมากเลยท่านผู้ชมครับ ก็เป็นวิธีการคร่าวๆ ง่ายๆ ให้แนะนำกันนะครับสำหรับแอปทางรัฐในการตรวจสอบสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับผมก็โอเคประมาณนี้ หรือถ้าใครที่มีคำแนะนำอื่นๆ เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยครับผม เลือกคนดีเข้าไปบริหารบ้านเมืองของเรานะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับ